อากาศตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยแวะมาเก็บพริกที่บ้านของพ่อปู่แม่ย่า พริกส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเขียวอยู่ แต่ก็มีบางต้นที่เริ่มแดงบ้างแล้ว บางต้นเนี่ยก็เพิ่งกำลังจะออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ มองดูเผินๆเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีพริกนะคะ แต่พอมาดูใกล้ๆเนี่ยก็ดกเหมือนกันนะคะ ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน มันก็คงจะไม่ทันหนาวแล้ว พอความหนาวเข้ามาเยือนเนี่ยทุกอย่างก็จะหยุดการเจริญเติบโต และถ้าตอนไหนอากาศติดลบปุ๊บพริกที่เราปลูกไว้หรือว่าผักที่เราปลูกไว้เนี่ยก็จะอ่อนตัวยวบลงตายทันทีเหมือนกับว่ามันช็อกกับอากาศหนาว
เลย
ปรับตัวไม่ทันแล้วมันก็ตายไปอย่างรวดเร็วมากจำได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยลืมดูพยากรณ์อากาศ ลืมเอาพวกดอกไม้ที่ปลูกในกระถางเข้าบ้านตื่นเช้าขึ้นมาไปดูอีกทีคือดอกไม้นี่ตายคากระถางเลยนึกว่ามันจะตายแค่ใบนะ
พอ
มันตายไปยันรากโคตรเสียดายถึงแม้ว่าพริกมันจะยังเขียวอยู่แต่เราก็ต้องรีบเก็บเก็บเอาไว้ไปทำน้ำพริกหนุ่มก็ยังดีพ่อปู่บอกว่าฉันเห็นพริกหยวกของเธอมันสุก
เลยอะ
ฉันก็เลยแอบเก็บไปบ้างแล้ว แล้วแกก็มาถามอีกนะว่าฉันเห็นพริกที่เธอปลูก บางเม็ดมันก็ชี้ขึ้น บางเม็ดมันก็ชี้ลง มันมีความเผ็ดหรือมันแตกต่างกันยังไง เออ แกก็เข้าใจสงสัยเนาะ ก็เลยบอกแกไปว่าใช่พริกของของเรามันมีหลายสายพันธุ์ แล้วก็มีความเผ็ดต่างกันด้วย แกก็บอกอีกนะว่าเธอเก็บไปตอนเขียวๆแบบนี้ให้เธอไปวางตรงหน้าต่างนะ เดี๋ยวมันก็แดงว่าสั้น มันไม่แดงหรอกค่ะพ่อปู่ เพราะว่าพริกมันยังไม่แก่ ฉันจะกินตอนมันเขียวๆนี่แหละ แล้วมันเยอะขนาดนี้ เธอเอาไปทำอะไรกินแล้วเธอกินหมดเหรอ สงสัยไปอีกจ้ะ เลยบอกแกไปว่าคนไทยส่วนใหญ่นะชอบกินเผ็ด พริกอะคือเครื่องปรุงหลัก ถ้าขาดพริกไปชีวิตก็ไม่มีรสชาติฉันขาดเธอไม่ได้
ชีวิต